แอล วี ดี เอส นะไปยังภาค นะควบคุมนะการเกิดจุดภาค นะเต็มหน้าจอคือภาค ทีคอน นะหรือภาค interface นะหรือภาคสเกลล่า นะแต่ถ้าเป็นในปัจจุบันนะปัจจุบันเลยว่าทีวีจะส่งมาเป็น นะดิจิตอลเลย นะเพียงดิจิตอลเลยว่า <coughs> นะที่ภาคส่งมันก็จะทำการ นะเขาเรียกเป็นการ mod นะเป็นภาครับมันก็จะต้องทำการ นะถอดรหัส นะก็คือถอด รหัสก็คือเป็น demod นะในส่วนของเครื่องส่งนะมันก็จะส่งสัญญาณ นะอยู่ในรูปของการ นะลด bandwidth นะคือลด bandwidth เลยว่า <coughs> ในส่วนของนะการลด bandwidth ก็คือ นะก็เรียกเป็นการบีบอัดสัญญาณ นะเรียกว่า <coughs> ในส่วนของนะ <coughs> นะการบีบอัดสัญญาณตัวนี้นะเลยว่าบางที นะสัญญาณที่ต่อเนื่องกัน นะไม่จำเป็นต้องเอามาทั้งหมด นะอาจจะสุ่มเอาเฉพาะ จุดเดียว นะนั่นคือในบริเวณ นะในส่วนของ <coughs> หลักการของนะการเข้ารหัส เอ็ม พี อี จี ตัวนี้ นะมันก็จะเช็ค นะบริเวณสัญญาณที่ใกล้เคียงกัน นะคือจุดสีที่ใกล้เคียงกันมันสีเหมือนกันไหม นะถ้าสีเหมือนกันก็เอามาแค่จุดเดียวนะเพราะฉะนั้นขนาดของข้อมูลมันก็จะลดลง นะเพราะฉะนั้นว่า <coughs> สัญญาณถูกบีบอัดมานะเพราะฉะนั้นภาครับนะมันก็จะทำ ต้องทำการ demultiplex นะคือ <coughs> ทำการ นะสร้างสัญญาณขึ้นมานะเพราะฉะนั้นเมื่อสร้างสัญญาณขึ้นมานะมันก็นะสัญญาณที่ถูกบีบอัดมาก็ นะสร้างสัญญาณขึ้นมาใหม่ นะให้มันครบ นะตามจำนวนที่หน้าจอต้องการ นะเพราะฉะนั้นเราเห็นข้อแตกต่างนะของทีวีแบบอนาล็อก นะกับทีวีดิจิตอล นะทีวีดิจิตอลเลยว่า นะหน้าจอเป็น <coughs> นะในส่วนของ แอล ซี ดี นะ แอล อี ดี นะเป็น พลาสมา นะหรือเป็น โอ แอล อี ดี ตัวนี้นะ มันก็อาศัยหลักการ นะ matrix แสดงสัญญาณ นะเพราะฉะนั้นว่าชุดที่แตกต่างกัน นะในส่วนของ <coughs> อนาล็อกกับดิจิตอล นะก็คือภาครับสัญญาณ นะในส่วนของชุดแสดงผล นะของทีวีในปัจจุบันเลยว่ามันก็จะเหมือนกันทั้ง อนาล็อกและดิจิตอล ในส่วนของทีวี ดิจิตอลมีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหม ศิลเชษฐ์ยังอยู่เปล่ามีอะไรจะสอบถามไหม
ไม่มีครับ
นัทสอนมีอะไรจะสอบถามไหม เพราะจากนะที่เราเรียนนะเกี่ยวกับวิชาเครื่องรับโทรทัศน์ นะเราก็สามารถที่จะ <coughs> พื้นฐานเราก็ต้อง นะสามารถที่จะอธิบาย นะหลักการทำงานของทีวี นะทีวีแบบอนาล็อกได้ทีวีแบบดิจิตอลได้ นะการ <coughs> นะรับสัญญาณแต่ละช่อง นะเรารับสัญญาณยังไง นะแล้วก็มี นะอุปกรณ์ตัวไหนที่เปลี่ยนนะสัญญาณที่รับเป็นตัวเลือกสัญญาณแต่ละช่องเข้ามานะ จากนั้นก็ ส่งไปยังนะเราก็ นะรู้หลักการนะแสดงผล นะที่หน้าจอ นะถ้าหน้าจอเป็นแบบ ซี อาร์ ที คือเป็นหลอดสุญญากาศ นะการแสดงผลหน้าจอมี นะส่วนที่ <coughs> นะควบคุมการแสดงผลอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเราจากที่เราเรียนมาเราก็สามารถตอบได้ว่า ถ้าเป็นหน้าจอแบบ ซี อาร์ ที การที่เกิดภาพได้ก็ต้องอาศัยหลักการ ควบคุมทั้งแนวตั้งและแนวนอน โดยสร้างวงจรควบคุม สร้างสนามแม่เหล็กควบคุมลำอิเล็กตรอน ทั้งด้านเบอร์และห่อ ถ้าเป็นทีวีแบบดิจิตอล มันก็จะ อาศัยสัญญาณ ที่รับเข้ามาคือสัญญาณเป็น แอล วี ดี เอส ตัวนั้นผ่าน ภาค timing control เพื่อที่ไปควบคุม ให้สีแสดงผลแต่ละจุด เป็นข้อแตกต่างระหว่าง จอภาพแบบ ซี อาร์ ที จอภาพแบบ แอล อี ดี แบบ แอล ซี ดี แบบพลาสมาแบบ โอ แอล อี ดี ในว่า ในส่วนของจอภาพการทำงานการควบคุมมันก็จะมีสองประเภท ประเภทถ้าจอ ซี อาร์ ที มันก็ใช้ นะการควบคุมเวอร์ฮอ นะถ้าเป็นจอภาพแบบ แอล ซี ดี แอล อี ดี นะ พลาสมา โอ แอล อี ดี ก็ใช้หลักการ นะควบใช้เวลานะ timing ควบคุมเวลาก็คือ timing control นะในส่วนของ <coughs> ทีวีในปัจจุบัน นะเราก็สามารถที่จะอธิบายได้ว่าทีวีปัจจุบันมันก็ยังมีอยู่ นะที่ใช้งานในปัจจุบัน นะที่มีขายนะ ที่มีขายถ้านะมันก็จะส่วนมากจะมีอยู่สองประเภท นะประเภทแรกก็คือเป็น แอล อี ดี นะกับประเภทที่สองก็คือเป็น โอ แอล อี ดี เท่านั้น นะในส่วนของทีวีที่เราเห็นมีขายอาจจะเราไปเจอว่าเป็นทีวี เขาเขียนบอกเป็น คิว แอล อี ดี นะ ในส่วนของทีวีแบบ คิว แอล อี ดี มันก็ เป็นทีวี แอล อี ดี เพียงแต่เพิ่ม นะไอชุดฟิลเตอร์ นะชุดกรองแสง นะฟิลเตอร์ก็เพิ่มเข้ามานะโดยชุดฟิลเตอร์ที่เพิ่มเข้ามานะ เขาก็เรียกชุดฟิลเตอร์ตัวนั้นเป็น นะชุดฟิลเตอร์แบบ quantum quantum dot ก็คือตัว Q เพราะฉะนั้นเมื่อเพิ่ม ชุดฟิลเตอร์เข้ามาราคามันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น แอล อี ดี ที วี แอล อี ดี ธรรมดากับ คิว แอล อี ดี ราคาจะต่างกัน นะเพราะฉะนั้นเลยว่าในปัจจุบันมันก็จะมีการพัฒนา ในส่วนของแสง ของทีวี แอล อี ดี เลยว่า มันก็จะพัฒนาแสง แสงที่ส่องผ่านตัว แอล ซี ดี เป็น แอล อี ดี backlight เป็น แอล อี ดี backlight แอล อี ดี ปัจจุบันก็สามารถที่จะก็เรียก dimming นะก็คือ แสดงความสว่างมากสว่างน้อย นะตามสัญญาณ นะเพราะฉะนั้นเมื่อ แอล อี ดี สามารถที่จะ ควบคุมความสว่าง ได้ ทีวีก็จะแพงขึ้น นะหรือ ในส่วนของ แอล อี ดี backlight ปัจจุบันมันก็จะ เขาเรียกเป็น mini แอล อี ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเป็น mini แอล อี ดี ก็ใช้ แอล อี ดี ตัวเล็กๆเต็มหน้าจอ เมื่อ แอล อี ดี เต็มหน้าจอ เป็น mini แอล อี ดี เลยว่า ราคาก็จะสูงขึ้น คุณภาพ คือภาพมันก็จะคมชัดขึ้น นะเพราะฉะนั้นการเลือกทีวี แอล อี ดี นะเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าถ้าเป็น นะทีวี แอล อี ดี นะ ธรรมดานะราคาก็จะถูก นะอาจจะนะถ้าขนาดจอเท่ากัน นะอาจจะเป็นหน้าจอ ห้าสิบห้า นิ้ว นะถ้าเป็น แอล อี ดี ปกติก็จะอาจจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะแต่ถ้าเป็น คิว แอล อี ดี นะเพิ่มชุดฟิลเตอร์เข้ามานะอาจจะอยู่ที่นะ หมื่นห้า หมื่นหก นะแต่ถ้าเป็นนะปัจจุบันแล้วว่านะมันพัฒนามาใช้หลอด black light เป็น mini แอล อี ดี นะราคามันก็จะอยู่ที่ สองหมื่น นะในขณะที่หน้าจอเท่ากัน นะแต่ถ้าเป็นนะทีวีอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น นะทีวีแบบ โอ แอล อี ดี นะ โอ แอล อี ดี ก็คือนะ <coughs> ที่ นะที่จอภาพมันกำเนิดแสงเองได้ นะก็คือ <coughs> เมื่อมันกำเนิดแสงเองได้ นะภาพความชัดของภาพก็จะสูง นะเป็นราคาของ โอ แอล อี ดี ก็จะแพงกว่า นะ <coughs> ทีวีแบบ แอล อี ดี นะในขนาดหน้าจอเท่ากันอาจจะ โอ แอล อี ดี นะอาจจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน สามหมื่น นะแล้วแต่รุ่น นะเมื่อเปรียบเทียบหน้าจอ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกทีวี นะว่าเป็นแบบไหนได้ นะแล้วก็สำคัญเลยว่าบางครั้งบางยี่ห้อ นะ <coughs> เรียกชื่อต่างกัน นะเรียกชื่อต่างกัน นะบางที <coughs> นะถ้าเป็นซัมซุงนะมันก็ใช้ Q นะ คิว แอล อี ดี นะถ้าเป็น แอล จี มันก็จะใช้เป็น Nano Cell นะเพราะฉะนั้นก็คือการเพิ่มฟิลเตอร์เข้ามานะโดยลักษณะของฟิลเตอร์มันก็จะเหมือนกัน นะเพียงแต่ชื่อเรียกเป็น ของ ซัมซุง มันก็เรียกเป็น Quantum Dot นะของ แอล จี ก็เรียกเป็น Nano Cell นะเพราะฉะนั้นทีวีในปัจจุบันมันก็จะนะมี <coughs> นะทีวี แอล อี ดี นะ คิว แอล อี ดี นะแล้วก็ โอ แอล อี ดี นะเป็น <coughs> ความคมชัด นะของภาพ นะมันก็จะนะถ้าเป็น โอ แอล อี ดี ก็จะชัดเจนกว่า <coughs> ในส่วนของหน้าจอมันก็จะ เราก็สามารถที่เลือกได้ นะหรืออย่างน้อยก็ สามารถที่จะแนะนำคนอื่นได้ นะว่าต้องการซื้อทีวี ในปัจจุบันจะเลือกแบบไหน นะพอทีวีในปัจจุบันเลยว่า นะมันก็อยู่ที่ สี่ เค นะเป็น โฟร์ เค อยู่แล้ว นะเพียงแต่ว่า เราก็สามารถที่จะ แนะนำหรือเลือกซื้อได้ เพราะฉะนั้นในส่วนของ สัปดาห์หน้าเราก็จะสอบ สอบทฤษฎีทีวี เราก็จะ การสอบมันก็จะวัด ในส่วนอย่างที่อธิบายไปก็คือ คุณสมบัติของตัวทีวี เราจะเลือกช่องเลือกยังไง นะเพราะสัญญาณที่รับเข้ามาจากอย่างที่บอกรับจาก สัญญาณที่แผง แผงเสาอากาศ มันรับเข้ามาทุกช่องความถี่ แต่เราต้องการเลือกดูช่องใดช่องหนึ่ง มันก็จะมีหลักการอะไรบ้าง จากนั้นก็จะ เป็นในส่วนของ การควบคุมการแสดงผลของจอหลอดภาพ แล้วก็การ ทำงานของจอหลอดภาพ เอาวันนี้ใครมีอะไรสงสัยจะสอบถาม เพิ่มเติม เบญญาภามีอะไรจะสอบถามไหม
ไม่มีค่ะ
วันนี้พามีอะไรจะสอบถาม
ไม่มีค่ะ
เอาถ้าไม่มีวันนี้ไม่มีอะไรก็ งานเก่านะ ให้ทำส่งให้เรียบร้อยวันนี้ พอหลังจากวันนี้นะมันก็จะ นะไม่รับงานแล้ว นะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ทำส่งก็ทำส่งให้เรียบร้อย นะทั้งสองวิชา นะ สำหรับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรก็ วันนี้ก็เอาแค่นี้ เอาไปทำงานเก่าให้เสร็จ
อาจารย์ครับงานเก่านี่คือเออส่งภายในสัปดาห์ได้ป่ะครับภายในวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เนี่ยวันสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ ขอบคุณครับ
อืม